ก็ช็อตที่ให้ดูให้ดูต่อไปนี้คือชัดเจนมากเลยนะครับ ก็คือ นี่ฮะนักธนูครับ ผมพยายามคลิกหลายรอบเหมือนกันครับ มันก็คือคลิกโดนแล้วครับ แต่ก็เป็นปัญหาเหมือนทุกคนนะครับ ก็คือไม่มีไม่มีรูปดาบขึ้น ก็เลยไล่ตามไป ปรากฏว่าลองใช้ skill ที่มันแบบไม่ต้องล็อกเป้าหมายคือ skill ที่ลงพื้น มันก็มันก็ใช้ได้ครับ ผมก็เลย ลองใช้วิธีนี้แก้ปัญหาดู เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ต่อจากนี้มันก็ชัดเจนเหมือนกันครับ คือพี่ที่เล่นพระคนนี้เขาวิ่งออกมาฮะ โล่เกิด โล่เกิดหายปุ๊บ ผมก็คลิก คลิกไม่โดน เสร็จแล้ว ตีไม่ได้ก็เลยลองปั่นพื้นดูมันก็โดนนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าปัญหานี้มันก็ มันก็เป็นกันทุกคนนะฮะ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นที่เดวิลอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็พี่นักธนูคนนี้ก็ก็คลิกไม่โดนเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่เห็นก็ใช้ skill ที่ว่าใช้ skill แบบลงพื้นนะฮะ มันก็โดน แต่ว่าก็เข้าใจครับว่ามันเล่นลำบากขึ้น ก็ต้องไล่ลงพื้นไปเรื่อยๆ ก็นะฮะอย่างที่เห็นนะฮะ มันก็เป็นกันทุกคนนะฮะ เป็นเหมือนกันหมด แต่ว่าดูเหมือนจะอาชีพที่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาชีพที่มี skill ที่ใช้ลงพื้นนั้นนะฮะ มัน มันจะได้เปรียบกว่า ก็ต้องยอมรับจุดนี้เหมือนกัน นี่ฮะ ธนูเมื่อกี้ครับ ชัดเจนมากฮะ เมื่อกี้ อันนี้อีกช็อตหนึ่งฮะ อันนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันครับ ก็ตีคลิกไม่ได้ก็ต้องไล่ skill ลงพื้นนะฮะ พอเห็นท่าไม่ดีก็ต้องหนีครับ ก็คิดว่ามัน มันก็เล่นก็ยอมรับอะครับว่ามันเล่นลำบากขึ้น เพราะว่าเราก็โทษใครไม่ได้ครับ ก็มันเป็นที่ตัวเกมฮะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ มันไม่ มันไม่ใช่แค่เดวิลอะครับ